อามินเป็นศิลปินที่ มีไฟในตัวเอง
ธาดาเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากๆ
อามิน เป็นศิลปินที่มีไฟในตัวเองสูงมากๆ ทั้ง ด้านการงานแล้วก็ด้านการใช้ชีวิตเขาเลยเป็นคนที่ ใช้ชีวิตไปได้สุดทางสุดๆผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ส่วนตัวชอบมากๆแล้วกัน แล้วก็ได้เรียนรู้จากเขาในด้านนี้มากๆครับ ว่าเวลาทำอะไรก็ทำให้สุด
สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆของเขาก็คือความที่รู้สึกว่าธาดาเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากๆ ถ้าเขาจะรักเขาก็รักเขามีความชัดเจนกับตัวเองมากๆ แต่ก่อนที่เขาจะมาถึงจุดนี้ได้อะผมได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตของตัวละครนะครับ คือเขาไม่ได้มาถึงจุดนี้ง่ายๆ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของตัวละครตรงนี้ด้วย แล้วก็ชอบความตรงของเขาชอบความคลั่งรักของเขา แล้วก็ชอบความแบบว่าใน part ทั้งความสุขุม แล้วก็ใน part ที่มันค่อนข้างจะแบบ sex appeal สูงสูงมากๆ ค่อนข้างจะเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเป็น character ที่แบบว่าตัวผมเองไม่เคยได้ explore ตรงนี้ในตัวเองสักเท่าไหร่ แล้วพอได้มาเจอเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกดีน่าสนใจดีครับผม
สิ่งที่ชอบใช่ไหมเกี่ยวกับ character
ตัวละครใช่ไหมอืม
ตัวนี้เขาเป็นคนที่ ทะเยอทะยานก็แบบฝันใหญ่มากๆหรืออาจจะใหญ่เกินตัวเขาก็ได้อะไรเงี้ยก็ข้อดีของเขาก็คือเป็นคนที่แบบถ้าอยากได้อะไรเขาก็จะต้องทำมันให้ได้
ครับก็ของผมนรินทร์นะครับก็จะเป็นคนที่ยอมแลกทุกอย่างเพื่อการที่เป็นศิลปินครับเขาก็จะมีความเป็น artist บางอย่างในตัวของเขาครับจะเป็นเจ้าอารมณ์เวลาเล่นเปียโนหรือเล่นเพลงเนี่ยเขาก็จะสื่อสารออกมาให้มันเป็นเพลงที่ประสบการณ์ที่เขาเจอมาหรือว่าความโศกเศร้าที่เขาได้เจอมาอะไรเงี้ยครับเพราะนั่นก็คือข้อดีของเขาครับได้เรียนรู้ศาสตร์ศิลปะได้ลึกขึ้นครับแล้วก็การที่ผมได้มารับบทคนโตแล้วมันรู้สึกว่ามันก็ได้พัฒนาบางอย่างของเราไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นตัวละครที่ดีครับ
แซมที่เห็นได้ก็คือความพยายามของเขาครับผมสิ่งที่เห็นได้แล้วก็สิ่งที่ผมชอบในตัวเขาคือเขามีความพยายามที่จะเป็นแบบเป็น star คนหนึ่ง
ชอบตรงที่ว่าอาชีมีความแบบจริตแบบตัวแม่นิดนึงอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่า luxury ติด luxury แล้วก็แบบตัวมัมตัวแม่แต่ว่าแบบอาจจะแบบไม่ได้ออกมาขนาดนั้นชอบก็เพราะว่าแบบตัวละครมันดูแบบมีสีสันมากขึ้นใช่ครับ
ที่